เพื่อให้บรรลุภารกิจและเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก สร้างสรรค์โอกาสและคุณภาพการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้มีส่วนร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ในการดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ศึกษาพัฒนาตนเอง โดยการค้นคว้า เรียนรู้ และวิธีการใหม่ๆ เพื่อนำความรู้มาพัฒนางานในหน้าที่ พัฒนางาน เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้สมัยใหม่ Modern Learning Organization ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีการส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ เพื่อทำให้บุคลากรมีความรู้มีความสามารถในการคิดเชิงระบบ สามารถรับรู้และปรับเปลี่ยนกรอบความคิด มีการพัฒนาองค์การที่มุ่งการสร้างบรรยากาศในการสร้างจิตสำนึกให้กับบุคลากร เกิดการพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาองค์กร มีการเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม สู่เป้าหมายความสำเร็จที่ต้องการ โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐาน องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารงานด้านวิชาการ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำกรอบหลักสูตรท้องถิ่น โครงการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตาก เพื่อให้สอดรับกับแฟลกชิปของการพัฒนาจังหวัดตาก ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตร การประเมินผล การใช้หลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน Active Learning พัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ความเข้มแข็งในระบบประกันคุณภาพ การวิจัยในชั้นเรียน งานวิจัยสถาบัน มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารงานด้านงบประมาณ มีการแต่งตั้งคณะทำงาน จัดตั้งงบประมาณประจำปีของสพม.ตาก และสถานศึกษา มีการจัดระบบการบริหารงานการเงิน พัสดุ บัญชี มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน และมีการตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน โดยใช้กระบวนการการตรวจสอบภายใน และการควบคุมภายใน ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารงานด้านบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรไว้ล่วงหน้า 5 ปี ร่วมกับกสจ.ในการสรรหาครู มีการอบรมพัฒนาครู ผู้บริหาร ส่งเสริมเชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างวินัยเชิงบวก เพื่อลดการกระทำผิดอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูล DMC เพื่อพัฒนาระบบและการจำหน่ายนักเรียน มีการพัฒนาอาคารสถานที่ของสำนักงานเขต ร่วมพัฒนาองค์กรตามมาตรฐานและตัวชี้วัด จัดบริการสวัสดิการสวัสดิภาพแก่ครูและบุคลากร และสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการระดมทรัพยากรอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 5 การติดตามตรวจสอบประเมินผล และการนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ลงพื้นที่นิเทศติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้สหวิทยาเขตเป็นฐาน มีระบบฐานข้อมูลโปรแกรม Padlet การประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ทั้งในระบบตรวจเยี่ยมและระบบออนไลน์ องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการของสำนักงาน ทำให้มีผลงานที่โดดเด่นในระยะเวลาที่ผ่านมาดังนี้ การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning สร้างครูต้นแบบ AL จำนวน 82 คน และใช้นวัตกรรมขยายผลสู่ครูในสถานศึกษาให้ได้ 100% ภายในปีงบประมาณ 2565 นี้ Pairing Teacher ครูคู่พัฒนา สร้างครูแกนนำสรรสร้างนวัตกรรมการสอน ขยายผลสู่เพื่อนครู การบริหารจัดการมัธยมศึกษาในเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก การใช้ภาษาต่างประเทศของนักเรียน การส่งเสริมอาชีพเกษตรประณีต ตากมีมอ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จังหวัดตากและสพม.ตาก ร่วมปลูกต้นเสี้ยวดอกขาว ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดตาก เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 10,000 ต้น ทั่วทุกอำเภอ ตาก Zero Dropout โครงการพาน้องกลับมาเรียน ดำเนินการตามพรบการศึกษาภาคบังคับได้ 100% ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษามีผลการพัฒนาตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ครบ 100% ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีคุณภาพตามหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 4 ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะขั้นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ สพม.ตาก จัดโครงการ Zero Dropout และมีการลงนาม MOU ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ โครงการดูแลนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ 5 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรในสำนักงานเขต สถานศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติ ตัวชี้วัดที่ 6 ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ